เกินนะครับผม
นั่งพับเพียบนั่งพับเพียบบ่อยหรือเปล่า
นั่งเพียบเลย เดี๋ยวน้องๆฝากบอกว่าให้มาทักทายกับ4ศิลปินของเราด้วยการโอบกอดและกันนะครับผม ก็ถือว่าเหมือนได้กอดเนาะโอเคป่ะอ่ะ พัชชาหอมแก้มพี่มดดำด้วยอ่ะ <laughs> อาคาชาโอ เป็นดีเจมันก็ดีตรงนี้แหละ อย่างเดียว โอเคต้น ต้นกอดเราแรงมาก <laughs> ต้นรู้ใช่ไหมว่าเราคิดอะไรกับต้น แต่เราก็ไม่ลืมปอนะ เพราะว่าท่าเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห อยากให้มาโกรธเราทุกวันเลย มันไหลย้อนแรงมากเลย
ครับ
อะไรครับเป็นไงบ้างครับวันนี้มา
ค่ะ
สนุกกับน้องๆชาวอาชีวะ
น่ารักมากค่ะก็ถึงแม้ว่าจะสวยย้อนแสงก็ยังไม่มีใครเดินหนีไปไหนนะคะ
ครับ
ทุกคนทำได้อย่างนี้จริงๆนะ
ครับ
ตลอดเวลาเลยนะน่ารักอ่ะ น่ารักมากน่ารักมากค่ะดีใจมากก็วันนี้เอาซิงเกิลมาฝากกันบางคนนี้ร้องซิงเกิลใหม่เราได้แล้วนะเก๋ๆเนาะ
ครับ
สุดยอดมาก
ปลาบปลื้มนะคะเพราะฉะนั้นกลับไปดู YouTube แล้วร้องให้ได้ทั้งเพลงนะคะ เหมือนสักกันบ้านเนาะ
<laughs> มันเป็นการบ้านเลย
เป็นการ hard sell
ถ้าลองจบนี้อาจารย์ให้เกรด4เลย A เลย
จะดีเหรอ
ดีเลย
นะคะก็ขอให้ได้เกรดสี่ทุกคนแล้วกันโอ้โห
ครับผม
จ้ะ
นี่นะครับพี่พัชชาอวยพรนะครับถือว่าเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดครับ
ไม่อายด้วยนะ
ไม่อายไม่อายโพธาสู้แสงมาก โอเคครับผมเดี๋ยวปอพูดอะไรกับน้องๆหน่อยครับ
ครับผม ก็วันนี้ชาวอาชีวะทุกคนอ้าวไอ้ มันคือว่าผิดว่าถูกนะ
ไม่ต้องไม่เอาคือใช้ภาษาที่ถนัดก็ได้ไม่เป็นไรไง
ให้อภัยใช่ไหมครับ
เอาใหม่5 4 3 2
น่ารักสุภูสุคนเด้อมือนี้ ขอบคุณครับก็ฝากเพลงเมื่อกี้ครับโกรธไหลย้อนไว้ในกระดองใจทุกคนด้วยนะ